วัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเฉลยข้อสอบต่างประเทศนะคะ ระดับโอลิมปิกค่ะ ซึ่งข้อสอบเนี่ย มาจากปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มีโจทย์อยู่ว่าเกมพูลประกอบด้วยลูกบอล สิบห้า ลูกพอดีกับชั้นวางสามเหลี่ยมดังภาพนะคะ แล้วลูกบอล เจ็ด ลูกเป็นแบบลายทาง ไม่ได้ลงสีเดียว สีด้วยสีเดียว และลูกบอลแปด แปดลูกเป็นทึบ ทาสีด้วยสีเดียว จงพิสูจน์ว่า ไม่ว่าจะจัดเรียงลูกบอล สิบห้า ลูกในชั้นวางอย่างไร จะต้องมีลูกบอลคู่หนึ่งติดกันเสมอ ค่ะ อันดับแรกเลย เราจะมาพิสูจน์กันนะคะ ก็คือ เราจะทำให้ อ่า เราจะแบ่งออกเป็นส่วนๆก่อนนะคะ ก็คือมีส่วนของตรงนี้ จะเห็นว่ามันก็มีทั้งหมด ห้า ส่วน แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ ที่เป็นแถวมีอยู่ สาม ลูกค่ะ ค่ะ แล้วเรา เรา สังเกตนะคะ เขาบอกว่า อ่ะ มีลูกบอล เจ็ด ลูกเนี่ย เป็นแบบลายทาง จะต้องมีลูกบอลคู่หนึ่งติดกันอยู่เสมอ ติด อืม ติดกันเสมอนะคะ อ่า โดยอันดับแรกเราจะพิสูจน์ว่า ในลูกบอล ลูกบอลในแต่ละช่องเนี่ย ในแต่ละเนี่ย ที่ไม่ได้อยู่ติดกัน จะมีทั้งมากที่สุดกี่ลูก จะต้องมีทั้งหมดกี่ลูกนะคะ เป็นการพิสูจน์นะคะ อันดับแรกเราจะแบ่งออกเป็นส่วนๆ แล้วก็พิจารณา ที่ไม่มีลูกบอลลายสอง อ่า สองลูกนะคะ อยู่ติดกัน ซึ่งเราก็จะได้ว่า เรามาดูตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าถ้าเราใส่ลูกบอลในแถว เอ่อ ลูกบอลลายใน ในแถวเนี้ย หนึ่งลูก มันก็ยังมีอีก หนึ่งลูกที่เราสามารถลงได้แล้วมันไม่ได้อยู่ติดกันนะคะ แต่ แสดงว่าในส่วนของแถวนี้เนี่ยเราสามารถลงลูกบอลได้สองลูก ซึ่งมันก็ไม่ได้อยู่ติดกันนะคะ แต่ในส่วนสามต่อไปเราก็มาพิจารณาอีกสามเหลี่ยมอีก สี่ สี่ลูก สี่รูปตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเรา ถ้าเราลง ถ้าเราลงลูกบอลตรงนี้หนึ่งลูก เราจะไม่สามารถลงลูกบอลที่อื่นได้อีก ถูกไหมคะ ก็คือถ้าเราลงตรงนี้ไปแล้วหนึ่งลูก ถ้าลงตรงนี้ไปอีกลูกหนึ่ง แสดงว่าสองลูกเนี่ยมันก็อยู่ติดกัน แต่ถ้าเราลงตรงนี้กับตรงนี้ มันก็ยังอยู่ติดกัน แสดงว่า เราในช่องเนี่ยสามารถลงลูกบอลได้แค่หนึ่งลูก ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ หนึ่งลูก ตรงนี้ก็ลงได้แค่หนึ่งลูก และสุดท้ายตรงนี้ก็สามารถลงได้แค่หนึ่งลูก ก็คือเราสามารถลงได้ เอ่อ ลูกตรงไหนก็ได้นะคะ แค่หนึ่งลูกค่ะ เราก็จะได้ว่า มีลูกบอลลายได้มากที่สุด สองลูกในแถว ในแถวนี้นะคะ แถวนี้ ในแถว ที่มีจำนวนสามลูก ต่อไป และ ไม่เกิน หนึ่งลูกลาย หนึ่งลูกที่เป็นลูกบอลลายนะคะ ในแต่ละส่วน สามเหลี่ยมอื่นๆ อ่ะแล้วก็เราก็จะได้ว่าเราทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ลูกบอลลายมากลายทางมากที่สุดเนี่ย จำนวนกี่ลูกเอ่ยก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทั้งหมดหกลูก สรุปนั่นคือ จะได้ จะได้ลูกบอลลายทาง มากที่สุดหกลูก มันก็จะส่งผลให้ หากเรามีลูกบอลเจ็ดลูกเนี่ยในการเรียงเราจะต้องมีลูกบอลลายทางกี่ลูกเอ่ย ก็คือสองลูกที่อยู่ติดกันถูกไหมคะ เราก็จะสรุปได้ว่า ดังนั้น หากมีลูกบอล ลาย เจ็ดลูกในการเรียง จะต้องมีลูกบอล สองลูกที่อยู่ติดกัน อ่ะ ก็คือจะต้องมีลูกบอลลายอ่าเจ็ดลูกในการเรียง จะต้องมี หากมีลูกบอลลายทางเจ็ดลูกเนี่ยในการเรียงจะต้องมีลูกบอลสองลูกที่อยู่ติดกันค่ะ ค่ะก็คือในส่วนตรงนี้ก็ลงไปแล้ว ตรงนี้หนึ่งลูกในส่วนของช่องนี้ก็สองลูก ในช่องนี้หนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกถูกไหมคะรวมทั้งหมดเนี่ยที่เราลงไปแล้วถ้าไม่อยู่ติดกันเนี่ยจะต้องมีจำนวนทั้งหมดหกลูก มากที่สุดหกลูกค่ะ ค่ะแต่ถ้าเขาบอกว่าลูกบอลคู่หนึ่งติดกันเสมอจะจะต้องมีลูกบอลอย่างน้อยเจ็ดลูก ค่ะก็คือถ้าเราลงตรงนี้อีกหนึ่งลูกมันก็คือติดกันอยู่ติดกัน ถ้าลงลงในช่องไหน ลงในช่องตรงนี้กับตรงนี้ ก็จะมีลูกบอลทั้งหมด เจ็ด ลูกค่ะ สำหรับการพิสูจน์ในข้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ